เห็นเธอฉันประจำเป็นทำให้เจ็บจะเป็นจะตายเขาไม่เคยจะแค่ไม่เคยเป็นห่วงอะไรอะไรจำกี่ทีกี่ทีเธอเองก็บอกสบายสบายฉันก็ยังงงๆดูเธอลำบากยังไงยังไงทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยดูก็รู้ว่ารักคนเดียวที่ชุดนี้เธอยังยอม ฉันไม่ใจให้เธอตัวเองก็ปัดใจใจฉันจะเอาอย่างใจไม่เคยจะบ่นอะไรอะไรแล้ววันหนึ่งเธอเองก็เข้ามาบอกกำลังจะตายเขาไม่มีใครใจไม่มีคนใหม่จะทำยังไง ทำอะไรไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้นะอยากจะลืมอยากเลิกไปเลยเธอบอกจะทำจริงๆดีละดีมากๆทำละดีมากๆทิ้งเขาก่อนหมดคงสบายใจ
นุกนิกนุกนิก
ดีละดีมากๆทำละดีมากๆฉันนั้นอยู่อย่างของมันดีใจ
แอนแอน
เธอเองก็ไปกระจายกระจายฉันก็ยังเอาใจไม่เคยจะบ่นอะไรอะไรแล้ววันหนึ่งเธอเองก็เข้ามาบอกกำลังจะตายเขาไม่มีใครใจไม่มีคนใหม่จะทำยังไง ทำอะไรไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้นะอยากจะลืมอยากเลิกไปเลยแต่บอกจะทำจริงๆดีละดีมากๆทำละดีมากๆทิ้งเขาก่อนหมดคงสบายใจ ดีละดีมากๆทำละดีมากๆฉันลุ้นอยู่อย่างบอกว่าดีใจ เอาไงเอาไงเลยไปเลยฉันก็ข้างเธอทำไมชอบใจไม่ต้องกลัวฉันจะดูแลเอาไงเอาไงก็ไม่เป็นไรเขาไม่เคยแค่เลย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 ตัดไปแล้ว ดีมากดีมากดีมากมากมากดีมากดีมากดีมากมากมาก
Yeah. Oh yeah.
ดีมากดีมากดีมากมากมากดีมากดีมากดีมากมากมากจำอะไรไม่ได้เลยจำอะไรไม่ได้เลย
มันเลยไปแล้วเกินอัน
ขอโทษค่ะ หมดห่วงสบายใจ ดีละดีมากๆทำละดีมากๆฉันลุ้นอยู่อยากบอกว่าดี ใจ
แยกซีน แยกซีน ร้องไม่ได้
เลยไม่ได้ดูน้องร้อง
หนู battle กับก้อนอะไรมัน เด้งเด้งไปเด้งมา
เออเออ
มันเป็นสนุกเกิน
เออคนสนุกระวังนะ
ขอคอมเมนต์
ไม่ได้ดู เออก็สติสตังค์นิดนึงพอเล่นแล้วหลุดท่อนเพราะเขาขึ้นก่อนตลอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พูดไปดังไปเลย ครูป่ะ
มันมี มีบางตัว
ใจไหม้ด้วยเดี๋ยวหนูไอ้นี่ใหม่ค่ะ
เออดูดูบางตัวนะพอเต้นเต้นแล้วแบบว่าบางตัวบางตัวมันเพี้ยนนิดหนึ่ง
ตอนขึ้นเหมือนแฟลต
แล้วก็ช้ากว่าจังหวะด้วยค่ะ
เออ กระชับอ่ะขอกระชับไม่ต้องช้าหรอก
เมื่อกี้พูดไป อ่านอ่านไม่รู้เรื่อง ไม่งั้นนะลองต่ำดีกว่า
ไม่เอาครู
ไม่เอาใช่ไหม
แอน
หนูจองให้ได้
ใกล้หน่อยก็ได้หมายถึงไมค์อ่ะถ้าสมมติดึงไปแล้ว
ติดเลย
ใกล้อีก
ใกล้
ให้มันแน่นๆไว้อะ ติดไปเลยก็ได้ เออ
เว้ย
ไม่งั้นมันไม่พุ่ง มันบางไปไงถ้าดึงออกอ่ะ
เออฉันวิจารณ์ไม่ถูกว่าฉันไม่เห็นหน้าน้องไม่ได้ฟังมากนะคอยบอกคิวอย่างเดียว
ติดไปเลย
ครูเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
มันวิ่งไวมากเลยคุณครู
น้องมีตัวใหญ่ขึ้นนะ
วิ่งแรงมากผลของการกินเยอะจริง
เออ เอาเอา
แรงๆว่าบอกแล้วว่า
ใกล้ๆเออ
แต่หนูจะของอันนี้ต้องเป็นพี่เปียนะ หนูจะทอนผ้าอีกค่ะ
อืมได้ไม่เป็นไร
อาจจะแบบ
หืม โอ้ ใช่ผมสอน โอ้ยนี่ไม่ไหวอะ ไม่ไหว
เนี้ยไม่ค่อยเน้นเลยหรอกเน้นพลัง
อืม ขอให้มันเข้าไว้ถือว่าตอบโจทย์เรียบร้อย
จริงว่าตอนนี้ ได้แบบ หยอกค่ะ
โอเคแล้ว
หน้าเซ็กซี่ไปทำ
ชอบ
แต่ว่าหนูหนูทำอะไรก็ตามหนูต้องคุมร้องได้
เซ็กมา
เออ
ได้ค่ะ
ต้องระวังไม่เกิด
เมื่อกี้ ครูแย่งซีนมาก
คุณ
หนูลนมากคุณครูแบบสุดยอด
คุณแดนมัน
น้องแอนอย่าลืมมารู้ว่าลูกนี้จริงๆก็เป็นอีกคนที่คาดเดาเลยไม่ค่อยถูกเหมือนกัน
จริง
อยู่ดีก็จะพุ่งมาใส่แล้วระวัง
อาจจะมีอะไรออกมาเหมือนกัน
อาจจะ
อาจจะแรงยิ่งกว่านี้เยอะด้วย
เออ อาจจะมาเล่นกับเรามากกว่านี้อันนี้หนูก็ต้องแบบมีการแบบว่าระวังแล้วก็ต้องใช้ปฏิภาณเยอะๆเท่านั้นแหละ
ได้
เออสู้อะไรก็ได้อย่าลืมร้องนะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าไม่ทัน มาเชิญคุณแดนค่ะ
เอ่อเนี่ยอันอันนี้มันมันดีนะมันได้ทดลองก่อนว่าถ้าเกิดนุกนิกเขาโถมมาทั้งน้ำหนักขนาดเนี้ยนึกออกไหมเราจะต้านไหวยังไง อันนี้คือจริงๆเราไม่ต้องทำตามบล็อกนี่คือบล็อกให้เราสามารถเอาไปประยุกต์ได้ตลอดเวลา
ค่ะ
นึกออกใช่ไหมเอ่อเมื่อกี้เนี่ยมันยังสู้เขาไม่ค่อยไหว แต่แต่ยังว่าแหละด้วยตัวเขาด้วยอะไรของเขาเนี่ยคงเยอะแยะแต่ที่ทำอยู่เนี่ยขอคอมเมนต์ที่ทำอยู่ก่อน
ค่ะ
คอมเมนต์ที่ทำอยู่เนี่ยมันมันดีนะคุณครูชอบมันดีมันคุณครูชอบแหละก็ก็ไม่มีอะไรอ่ะ
จะหนู
เฮ้ยหน้าหน้าเขาดีเขาดีอยู่
ดีดี
สวยน้องแอนสวย
แล้วเขาเป็นคน น้องแอนเขาเป็นคนมีมีอารมณ์ของตัวเองอยู่แล้วครับ
นี่โอ้ย
เดี๋ยวหนูจะไปทำให้มันไม่ดีค่ะ
ดีมาก
ครูเพิ่มความความ
เฟกอีก
เห็นไหมนะ
เห็นเขามองพี่ตลอดอย่ากลัวคุณจะบอกว่าหน้าเนี่ยใส่ได้อีกเพราะเพลงนี้มันแข่งกันเฟซคือแบบดีดีเลยดีมันได้อีกอ่ะเมื่อกี้แอนแอนแค่แบบเบาๆไงใส่ลงไปได้อีก
ได้ค่ะโคตรดูอ่ะคุณครู
ไปดีดอน
คนที่เล่นด้วยอ่ะแล้วแอนรู้ว่าแอนจะเล่นเมื่อไหร่แอนจะแบบแล้วมันคมมาก
แอนลองใช้ซับเทคนี่ดู ดีมากที่แปลว่าไม่ดี
ดีเลยดีมาก
สวยเนาะพูดสิ
ๆสวยนะ
เออ ดีเนาะ
ดีมาก
เต้นสวยมากพูดสิ
แต่เลิศเลิศ
เอออันนี้แหละ
อ๋ออันนั้นมันลงลงไปสิคะ
เออ
ที่เขา สนุนละครูนะ
ทำไมไม่รับใช่ไหมจริงๆรับไม่ได้ไม่มีสายนะ
อืมเริ่มมีสายไหม
หมันเที่ยวหมันไส้
แรงเกิน แรงเกินหลัง
ต้องเอาแหมาเปียกแล้วอย่างเงี้ย
โอเคโอเคก็คือ
คุมอีกใช่ไหมคะ
เอ่อ ครูว่าหนูไม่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 ขโมยซีนอ่ะดีก็ดี แต่เราในระหว่างเขาร้องก็อย่าลืมเล่นเล่นด้วย
ได้ค่ะ
feeling แบบเออสายตา
เล่นกับ เล่นกับนุ้งนิ่งเล่น
แบบ
เล่นกับนุกนิก
อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออนิดนิด
ได้ไหมคะ
หรือหรือเราก็บอกว่าแบบ สมมุติว่ามันมีตามเพลงเนี้ยถ้ามันมีผู้ชายอยู่หนึ่งคนแล้วเขาก็มีแฟนของเขาอยู่หนึ่งคนแล้วเขาก็แบบเราก็จะบอกเขาบอกว่าเลิกไปเลย
เจ้าผู้ชาย
มีปัญหากันก็เลิกไปเลย นุกนิกก็เป็นอีกหนึ่งคนที่บอกผู้ชายคนนั้นบอกว่าเลิกเลยเหมือนกันแต่เราอ่ะต้องการให้ผู้ชายคนนั้นอ่ะ
มาหาเรา
เลิกกับผู้หญิงแล้วมาหาเราไม่ใช่มาหานุกนิก แต่ต่างคนก็ต่างบอกว่าเลิกเลยดีเลยเลิกเถอะ แล้วมาอยู่กับฉันแล้วสบายใจแต่เราเหมือนว่าเราจะร้องยังไงให้ผู้ชายคนนั้นน่ะเลือกมาหาเรา ไม่เลือกมาหานุกนิก
ค่ะ
ซึ่งถ้าเมื่อกี้ผู้ชายมาหาครูแล้วนะ
ใช่ ด้วยท่าโอ้อีกนิดนึงแก้ผ้านะคะนะ
เออ คือผู้ชายผู้ชายไปหาเขาแล้วก็เตะเตะกระทืบกระทืบ
ไม่ใช่คุณครูก็
โอเคแค่นี้ลูก
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคต่อไป
หนูจะไปปรับค่ะ